ค่ะ ได้ค่ะโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะมาเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official เด้อมื้อนี้พวกเฮานะคะ
คลิป ไลฟ์นี้น้องจินลาแล้วนะคะ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะพี่น้อง
มีกิจกรรมเด็ดๆนะคะคือ จากป๋าสุบินแล้วก็พี่เสกสรรนะคะ เพิ่นได้อุดหนุนมาม่านี่ค่ะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
มาม่าหม้อไฟที่ไม่ต้องต้มน้ำนะคะ ใส่น้ำอุณหภูมิปกติแล้วก็มีถุงร้อน พวกเราจะเอาพี่เสกสรรน่ะสั่งมาให้พวกเรานี่แหละทีมสาวๆ แต่ว่าพวกหนูอยากแบ่งไปให้พี่ทีมงานคอนวอยเนาะที่กำลังเฮ็ดงานกันอยู่ตอนนี้เอาไว้ถ้ากินตอนดึกๆเนาะ นะคะ ไปน้องจินคนสวยเรา
กดตัวไหนเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่สวัสดีก่อน สวัสดีเลย
มันก็บ่ขึ้น
มันค้าง ต้องกดตัวนี้นั่นได้แล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะไปเฮา น้องจิน พ่อคนบ่ล่ะนับเบิ่งก่อน เขาแบ่งไปให้เพิ่นนำบ่แบ่งเพิ่นอีกบ่คนละกล่อง เปลี่ยนเอาต้มยำบ่อยู่หั่น
เปลี่ยนอยู่
เปลี่ยน โอ้น้องจินหมานบักคักเลยมื้อนี้ไลฟ์ซอยได้ของกินฟรีอีกไปเฮาย่าง โอ้ไปค่ะ
หนูถือให้บ่ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
มาค่ะมาค่ะเรา
ตอนนี้จะไปแบ่งปันน้ำใจนะคะ ไปแจกมาม่านะคะ ขอบพระคุณสำหรับท่านที่เหมามาให้
เราเริ่มจากด้านในก่อนเลยเนาะ
ค่ะ ที่เหมามาให้น้องจิน แล้วก็พี่ปัน แล้วก็น้องแคนดี้ น้องชมพู่นะคะ
อ้าวโอ้ยเลขาไหม
คนละ 3 กล่องนะคะ แล้วก็
เลขาได้สอง
น้องจินน่ะทั้ง 4คนก็เลย
สวัสดีค่ะมาแจกมาม่าหม้อไฟค่ะจาก FC ปันปันค่ะ
เอามาแบ่งให้ ทีมคอนวอยนะคะ
ค่ะ
ที่เพิ่นเฮ็ดฉากอยู่นี่นะคะพี่น้อง
น้ำหอนนะคะเป็น อุณหภูมิปกติค่ะ รบกวนเวลางานนิดนึงนะคะ
นี่ค่ะแบ่งปั
โอ้สุดยอดได้กันทั่วหน้าพี่น้อง มันมีวิธีกินอยู่นะคะบ่ต้องต้มน้ำร้อนเอาน้ำเทใส่ถุง
นน้ำใจ
สั่นข้างล่างมันสิมีถุงร้อนถุงร้อนไว้แกะออกก่อนแล้วก็วางเทน้ำเกือบเต็มนั่นล่ะแล้วก็อันนี้ใส่ข้างบนคล้ายๆเราต้มในหม้อนี่แหละมันมีวิธีการอยู่ข้างกล่องนะคะ
แกะออกจากถุงพลาสติก
นะคะ เอาไว้กินรอบดึกสู้ๆนะคะ โอเค สวัสดีค่ะขออนุญาตรบกวนเวลางานแจกหม้อไฟค่ะ บ่ต้องต้มเด้อ
โอ้ย ร้อนหม้อไฟ
บ่ต้องต้มเด้อค่ะนี่ค่ะ เป็นหม้อไฟที่ไม่ต้องต้มน้ำนะคะโอ้เบิดแล้วพอดี
<laughs> หมดแล้วนะคะ
ให้เบื้องหลังกันแล้วพี่น้องแจกกันไปคนละสองคนละอัน
คนละกล่อง
มีน้องจินกับพี่ได้กินหลายกว่าหมู่ ไล่แต่เช้า โอ้ น้องเมย์มาแล้ว กินแน่นั่น
หาน้ำ
เอาบ่มีน้ำมีหนูก็สิสั่งคือกันล่ะซั่น
เออ
ป้าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันอยู่นั่นจินปะเฮาลุย พี่แก้มหนูฝากเบิ่งหม้อไฟหน่อยเด้อ นี่ เพราะว่าเขาสั่งหมดแล้วหมดแล้วจ่ายเงินหมดแล้ว
อ๋อเขาสั่งแล้วเหรอคะ
เอาพี่เข็มน่ะนะขอพี่เข็มเลย อุ้ย ขายดีมาก อันนี้ปันปันจะเก็บไว้กินตอนดึกๆเป็นแม่ค้าแล้วเด้เงินเบิดแล้วไงเงินเบิด
พี่ปานเอาใส่ถุงไปให้ไอ้เข็มน้ำหลด
แม่นบ่ จะจังไดล่ะถือไว้
เราก็บอกแล้วว่าพี่การ
แม่นอยู่เนาะ
พี่นานา
ใส่เงินเบิดแล้วก็ต้องหาเงินเข้าตัวบัด
อันนี้ของพี่เข็มนะคะพี่น้อง พี่นานาพี่ FC บ้านฮักพี่เข็ม
ไปค่ะ5กล่อง
ซื้อให้พี่เข็มหากล่องนะคะ
ไปห้องย่างระวังนะระวังหลง พื้นที่บ่ค่อยเสมอมันเลย ลงมายังไงล่ะเธอ
ไป
เธอจะลงมายังไง
ลงได้อยู่
มาแล้วค่ะ
หยังอ่ะ
สวัสดีค่ะ
แนวไหนเจ๊
ขายจ้าขายขายจ้า
ขายหยังอ่ะ
FC พี่เข็มซื้อให้จ้าเมาให้หากล้อง
<laughs> เอา คือบอกเราไว้แท้
เอาให้อ้ายนี่นะ
พี่การ หากล้องหมอไฟก็ต้องต้มน้ำร้อน
คือบอกเราไว้แท้สิรอขายให้เราอยู่
เจ้าสิแจกเจ้าสิแบ่ง ฮะสิรอขายเต
คือบอกเราไว้สิรอขายให้เรากล่องละ50 บาท
เจ้าสิแจกผู้ใดก็แล้วแต่น้ำใจเจ้าหรือสิกินผู้เดียวก็แล้วแต่
พี่นานาค่ะ พี่นานา
โอ้
พี่
เหมา
ขอบคุณพี่
นานาใช่ไหมไม่ใช่
ให้พี่เข็ม
นานาครับ
พี่การอ๋อพี่นานาด้วยค่ะพี่นานา
ขอบคุณพี่นานา
สวัสดีค่ะช่องพี่เข็ม
พี่นานาพี่การนั่นแหละ
6,736 คนโอ้
600
67,000
คือบ่เอามาคือบ่ไว้เอาให้อ้ายยามอ้ายอยู่ผู้เดียว
ป้าไร
พี่นานานะครับเมาให้อ๋อนะครับ
เป็นอย่างคือว่าสัน
เอามาให้อ้ายยามหมู่หลายๆอ้ายก็ได้แจกหมู่ตัวบาด
โอ้ย
เอา
เอาเค
ไม่รู้ว่าเจ้าบ่ได้เป็นคนขี่ที
เพิ่นบอกว่ากมลชัยการทัวร์
เอาซั่นพ่อ
อันเพิ่นบอกพี่
บ่ได้
เราได้แล้วได้กล้องหนึ่งอ่ะจาก FC
ได้แล้วเอาไปหยังซั่น
เอา
เอาพอซื้อไว้
ฮะ
อันนี้รถไหมมันมีหลายรถ
หม้อไฟพอดี
คือรถทัวร์อยู่บ่
ไอ้เข็ม
มีรถทั่วหนักปวดมากิน
เพิ่นขอเลขบัญชี
เอา
โอ้ขอบคุณครับ
อันที่พ่อได้หม้อไฟกวางตุ้งมันวะ
ขอเลขบัญชีเข็มเลยค่ะ
เอาอันผู้เอายางมาให้นี่แม่จ้าบ่แจกให้เบิดบ่จ้าคุณพี่
ฮะ อันไหนก่อนครับ
อุ้ย
เพิ่นขอเลขบัญชี
บ่เว้านำเลย
รสชาติบู
กำลังเดินทางขอเลขบัญชีเลยค่ะกำลังเดิน
น้ำดำ
อยากหัวค่ะอยากหัว
อันบัญชีแมวล่าผมบ่ฮู้ครับแต่คันขอบัญชีเข็มมาได้
กล่องพี่คือชัดแท้วะ
ชัดปะ
ไอ้นี่แม่นี่แม่
อืม
บัวเพิ่นว่าขอ
น้องจินโอ้เลขานุการอิ่มกันทวนน่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อ๋อ บัญชีเข็มก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยา
โอ้เป็นของเจ้าของเล่นปะ
ปิดบ่ฮะ แม่นพ่อเปิดเป็นของเจ้าของเลย
ด้วย
เปิดเป็นของเจ้าของเลย
เจ๊
เป็นของเข็มเองเลยนะครับ เปิดเป็นของเข็มเองนะครับ เลขที่บัญชีโอ้มาตัวของข่อยซะเนาะ
เอาพ่อไปว่างไว้ใส่
ปิดไว้ปิดไว้
เอา
ลงหม่องติไปหาเด้อ
พอเราถือไปนำอยู่ดิ
เลขที่บัญชี
พ่อถือไปนำเด้เนาะพ่อไปใส่
เออ เราออกจากเฮาแล้วเราถือไปเลย
เอาย่างหามาม่าแล้วล่าสุดพ่อข่อยโอ้ยเนาะ
6701297 433 ธนาคารกรุงศรีครับ
ไปน้องจีนเฮามูฟออน อยู่นี่มันร้อนอยู่พู้นลมเข้าดีกว่า
มั่วแล้ว
ไปแล้วนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
670 129 7433
ไปค่ะพี่น้อง หาแจกมาม่าคน ขายแล้วก็ต้องมาส่งนำเด้เดี๋ยวนี้ Delivery ค่าส่งก็บ่มีจักบาท
การส่งของอีก
แจกเอามาให้ด้วยใจ <laughs>
ปาดมื้อนี้
นั่นเด้เราเห็นแล้วเอาไปเสี่ยงไว้ในห้องเด้อป๊าป๋าแล้วมันสิเสีย <laughs> พ่อแหลมซื้อมาหั้นนี่ย่างหากล่องมาม่าเสยเพิ่งซื้อเมื่อกี้นั่นน่ะหลงหม้องแล้ว <laughs> มาแล้ว พี่แกผักบุ้งมาใส่มาม่าปะป๊าดพับเพียบคักพับเพียบเนี่ยคนหยังมามารยาทงาม เออป๊าดมาดคุณนายแหม
คุณนายอีหยังคะ
คุณนายเพชรนี่เด้เจ้ารวยคือหยังเนี่ยพุ่นน่ะ
โอ้เตรียมอยู่เนาะพี่
เฮ็ดเป็นกะลัดกะลัด
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาทางเฟซพี่แก้มได้ค่ะ โสดแล้วว่ะ
โอ้ยบ่บ่อย่ามาบอกนำเฮียน
เฮ็ดคือหยังในละครเด้เห็นบ่เพิ่นบอกว่า อันลูกๆทั้ง7คนน่ะคันอยากมีผัวก็โพสต์ลง Facebook เลยตั่วเลาว่า <laughs> พอเห็น <laughs> ก็โพดโพอีหลีแต่ละเนาะ
ให้ลูกๆเขาเจ้าเอาซะลูก
อันนี้เสด็จแม่เพิ่น
เออเสด็จแม่บ่เอาแล้ว
โปร่งแล้วเพคะ
จ้า
เพิ่นโปร่งแล้วตอนนั้น
เสด็จแม่ มันคุ้งพอแล้วมันสิหาก
บ่
จ้า
เอาจ้าไหมเด้อ
จ้าจ้าจ้า โอ้ย
จ้าหลายช่องแท้
หนีสูหนี
สิบ่แล้วง่ายแล้วว่ะถ่ายกันเองบัดนี้
อ๋อทายพี่ปันปันนี่ล่ะ
ทางนั้นเป็นหยังกัน
โอ้เพิ่นหยอกตุ๊กตาเพิ่นหยอกตุ๊กตา
ไปถ่ายเพิ่นเฮ็ดงานกันนะ เออ
เอาลูกมาเลี้ยงนะ
มือว่านนี่ก็เอามานะ
ลูกเกาะหลังมา
โอ้อันนี้คือกล่อมนอนมันบ่
เอาลูกมา
กล่อมนอนได้ดิ
เอาตัวหมู่บ้านบ่นี่พี่วัด
ตัวบ้าน
เอาคือได้ตุ๊กตาตัวใหญ่แท้
มันก็ตัวซ้ำกัน
เหลือก่อนหมู่เนาะ
แม่นแม่น
เจ้
ถ้าอยู่เขาเด็ดตัวใหญ่
อุ้ยอิจฉาให้ได้เสื้องามให้
เออ ยังวะ ค่ะ
ของเฮาได้แต่อีหยังบ่
อ่ะโชว์หน่อยอ่ะเต้นโชว์หน่อยค่ะเอ๊ะ
เอ๊ะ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  ให้เราเฮ็ดไปทั่วเลยคนละหล่อ
ทำเพลงก่อนพ่อไปแล้ว
เบื้องหลังค่ะพี่น้อง บรรยากาศบนเวทีเดี๋ยวปันปันจะขึ้นไปพาไปเบิ่งบรรยากาศบนเวทีค่ะเป็นจั่งใด ใครๆหลายๆท่านนะคะอาจยังไม่เคยขึ้นเวทีหนูพาขึ้น นี่ด้านข้างของแดนเซอร์โอ้ยขึ้นบ่ได้หม้องนี้ทางตัน นี่ค่ะเบิ่ง พี่ละน้อยมาแล้วนะคะ มาแล้ว พี่น้องใกล้ฮอดเวลาซ้อมแล้วนักดนตรีพากันกินข้าวกันเรียบร้อย พวกเราทันได้กินอยู่ค่ะ ซ้อมเพิ่งเสร็จ แล้วก็ขายมาม่าค่ะพี่น้อง อู้บรรยากาศแดดจัดมื้อนี้ค่ะ แดดจัดแล้ววันนี้ ดีอยู่มันลมมาแหน่จักหน่อยค่ะ พุ่นน่ะ ดีนะที่มีลมนิดๆหน่อยๆว่าซั้นนี่โอ้ ยามมื้อวันร้อนร้อนจัดแต่ว่า ยามมื้อคืนนี่หนาวโพดนะคะ กินข้าวไปพี่ตา กินตากินข้าวแล้ว ทันได้พากันกินข้าวอยู่ทางนี้นะคะ อู้บรรยากาศ นะคะน้องจินจินคนสวย
เอามาทางนี้ติ
พากันถ่ายกันอยู่นี่แหละบ่มีหม้องไปดอกย่างไปทางหลังก็บ่มีคนเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
มันมาทางนี้ ไปนี่ก่อน
บรรยากาศค่ะ
ก็ได้หลายอันแท้ นึกว่าหอบกล้องเสียนไม้พวกอีกก็เลยยางว่าหลับ
อะไรอ่ะ
กล้องซูม
อะไรอะไร
กล้องซูมพิมพ์ริพายเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออแล้วเห็นเพิ่นหลายๆอยู่เด้
เราซื้อไว้อยากเห็น
ได้อะไรอ่ะได้รถไหม
ได้รถ แต่ว่ากล่องสุ่มอะไร